ก็ต้องขอทำการสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเรือที่ผม สร้างไว้นะครับ ผมจะสร้างเรืออะไรก็มาดูได้เลย เข้ามาหน่อย เข้ามาให้เห็นหัวนุ่มหน่อย
วิว วิววิววิว
อย่าสิ นี่ตรงนี้มันต้องเป็นอย่างนี้
มันจะมองเห็นไหมล่ะ
นี่ไงมองตรงนี้เลยนี่ อะไรมันชนะ ตั้งตรงนี้แล้วกันนะ โอเคใครจะดูหน้าผมมองตรงนี้ได้เลยนะ นี่เลย ผมมีเรือลำนี้นะ เพื่อนผมบอกว่าอยากเห็นเรือ ยักษ์ที่ผมสร้างอยากให้ผมรีวิวผมเลย จัดไปเลย ใช่ไหมโอเค ผมจะไม่ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ หลับตาหลับตานะครับ ทุกคน นี่คือทางขึ้น นะครับ
รู้เลย
นี่ ผมสร้างไม่ค่อยเป็นนะ มันไม่ค่อยใหญ่มากเพราะว่าผมสร้างไม่ค่อยเป็นผมเป็นมือใหม่ผมเป็นมือใหม่
ยังอีกลำหนึ่ง
รถ
ปรับให้มันเป็นตอนกลางคืนแล้วก็
ผม ไม่มี ไม่มี
ลำแสง
ไม่มี นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นของอาวุธเจ็ตแพ็กนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องคนขับนะครับ นี่เลย ก็ ไปอย่างนี้เลย ถามว่ามันมีไอ้พวกแบบกลไกอะไรไหม ไฮตัสนะครับผมกดตรงนี้มันก็จะเป็นการพุ่ง เป็นไฮตัสเดิมนะ
มีคน AFK ด้วย
ไม่ใช่ไฮตัสเลยเรียกว่าเทอร์โบเติม ประมาณนี้น่าจะได้
มันก็ค่อยๆไปเร็วขึ้นนะครับท่านผู้ชม
ไม่มันช้าแหละท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมได้เห็นความจริงเกี่ยวกับความเร็วนั้นท่านผู้ชมก็จะแบบอ๋อใช่แล้วใช่แล้วดูกันนะครับ ผมกดไฮตัสแล้วนะ เนี่ย เดี๋ยวนะ นี่นะครับนี่คือกดไฮตัสแล้วนะมันช้ามากเลยนะครับถ้าสังเกตได้นะแต่ว่า ทำอย่างนี้มันก็จะเร็วมากเลยนะครับ ตอนที่มันยังไม่แหลกมากนะแต่ว่าตอนนี้มันข้างๆแหลกแล้ว โอ้ยไม่ Oh no ไม่ ไม่นะ
ก็ไปอยู่ด่านเก่า
ไปเลยพุ่งไปเลย โอ้โหพุ่งไปไกลมาก โอ้โห อย่าบอกนะว่าออกจากแมป
ออกนอกแมป
ดีขึ้นเยอะหน่อยไม่ได้ออกจากแมปนะครับ โลกออกไปทีนึง ออกสิออกสิ แกออกสิ ดีมาก พุ่งไปเลยปู้ไฮตัสเติม บอกถามว่าไฮตัสเติมหาจากไหนหาจากในแมปได้นะครับถ้าสมมติว่าใครขี้เกียจหาเติมเลย250 Robux แต่เมื่อผมไม่ได้เติมไงผม
ไกลแล
หาจากในแมป้
ว
ใกล้จะตายนี่แหละ โอ้
จ้า
ย แล้วก็จะแพ้แล้วโอ้มันเราย้อนกลับมาด่านเดิมเหรอเนี่ย
ลองดูด้านหน้าสิมันฟังแล้ว
อะไร โอ้ โอ้ ไม่
ออกมา
นี่มันบั๊กหรือเปล่านี่
มันบักหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม
โอ้ไม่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  กระโดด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 จะได้ไปกระโดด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 สิกระโดดกระโดดกระโดด โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คลิปไม่ค่อยยาวมากเท่าไหร่นะเพราะว่าแค่จะมารีวิวแค่ลำเดียวนะ
แล้วลำแบบที่มีลำแสงล่ะ
ไม่มีอะไรอ่ะ เรืออะไรอ่ะอันที่มีลำแสงไม่เข้าใจ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดติดตามด้วยนะอันนี้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจริงๆนะถ้าใครกดติดตาม โอเคนะครับ อย่าลืมแบบ กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายกดแชร์ด้วย